ขอยืมสนาม ดูเหมือนว่าสโมสรลิเวอร์พูลได้ทำการติดต่อไปยังสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอน เพื่อที่พวกเขาจะขออนุญาตใช้สนามของสปอร์ติ้งเป็นสนามซ้อมของพวกเขาก่อนเกมที่จะเล่นกับเบนฟิก้าในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายสำหรับค่ำคืนวันอังคารนี้ ลิเวอร์พูลจะออกเดินทางไปยังโปรตุเกสในวันจันทร์ และพวกเขาจะเข้าใช้สนามของสปอร์ติ้งทำการฝึกซ้อมในทันที เจอร์เกน คล็อปป์ต้องการให้ผู้เล่นหงส์แดงของเขาได้ทำการปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศและสนามที่ใกล้เคียงกับสนามของเบนฟิก้าให้มากที่สุด อีกหนึ่งโมเมนต์สำหรับเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะวัตฟอร์ดในค่ำคืนที่ผ่านมา บางคนอาจจะไม่ทราบว่าในช่วงนาทีที่ 88 ของเกมที่ลิเวอร์พูลได้จุดโทษนั้นเป็นช่วงเวลาที่เจอร์เกน คล็อปป์เตรียมที่จะทำการเปลี่ยนตัวเตียโก้ อัลคันทาร่าออกและส่งเจมส์มิลเนอร์ลงมาแทนในสนาม ซึ่งในจังหวะนั้นทีมหงส์แดงกำลังได้จุดโทษและถ้าเปลี่ยนตัวเตียโก้ออกแล้วส่งมิลเนอร์ลงมา คนที่รับหน้าที่ในสนามจะเป็นมิลเนอร์เพราะเป็นมือวางอันดับหนึ่งของทีมอยู่แล้ว แต่จังหวะที่สจวตแอตวิลผู้ตัดสินในสนามกำลังตรวจเช็คภาพ VAR ในการฟาวล์ในจังหวะนั้นอยู่ที่จอข้างสนาม จอแดนเฮนเดอร์สันได้ทำการส่งสัญญาณไปยังคล็อปป์และมิลเนอร์ว่าอย่าเพิ่งลงมาในสนาม เพราะถ้าส่งลงมาเขาจะเป็นคนยิงประตู ซึ่งมันไม่แฟร์สำหรับคนที่อยู่ในสนาม เพราะสัมผัสแรกของมิลเนอร์จะเป็นการยิงประตูจากจุดโทษเลย และเขาเองก็ยังไม่ได้สัมผัสกับจังหวะเกมเลยแม้แต่นาทีเดียว กัปตันเฮนโดชี้ไปทางฟาบินโญโดยให้สัญญาณว่าฟาบินโญจะเป็นคนเตะจุดโทษในจังหวะนี้ และอย่างที่เห็นฟาบินโญก็เช็คบิลประตูที่ 2 ให้แก่ทีมและคลายความกดดันในช่วงท้ายเกมไปทั้งหมด การเป็นกัปตันทีมไม่ใช่คนที่ต้องอยู่มานานกว่าหรือเป็นผู้ที่มีอิทธิพลมากกว่าที่สุด แต่ต้องเป็นคนที่อ่านสถานการณ์เก่งที่สุดและเข้าใจสถานการณ์ของทีมเวลานั้นมากที่สุด จุดนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าชื่นชมกัปตันมากเลยทีเดียว ลิเวอร์พูลเอ็กโคเปิดเผยว่า ยังคงมีความเป็นไปได้อย่างมากที่โมฮัมเหม็ด ซาลาห์จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรลิเวอร์พูล แต่พวกเขาเชื่อว่าจะไม่ใช่ด้วยค่าเหนื่อยที่สูงถึง 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ หรือมากกว่านั้น มันจะไม่ใช่ค่าเหนื่อยในตัวเลขมากมายขนาดนั้นตามที่จอห์น ริชาร์ดสัน นักข่าวคนดังกล่าวเมื่อเช้านี้อย่างแน่นอน